สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนแต่งเค้กสาวน้อยอาบน้ำในถังน้ำนะคะ วันนี้ค่ะเนื้อเค้กที่เบลใช้นะคะ ก็จะเป็นขนาดหนึ่งปอนด์สองก้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็เอาเค้กมาผ่าครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดครีมลงไปค่ะ ตอนนี้ใครจะสอดไส้แยมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดามเขาด้วยหลอดชาไข่มุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบสจะบีบเขาด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ก็จะบีบให้ทั่วเค้กเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ที่ปาดค่ะ ค่อยๆปาดนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเก็บข้างบนเข้ามาข้างในค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบสจะแต้มเขาด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ บีบแซมๆไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปาดอีกรอบนึงค่ะ ต่อไปนะคะ เบสจะใช้ไม้บรรทัดค่ะ เราจะเอามาทาบด้านข้างนะคะ เวลาที่ทาบนะคะ อย่าให้โดนเค้กนะ ก็คือเว้นระยะให้ห่างนะคะ จะเห็นว่าเป็นช่วงที่เขาห่างนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ค่อยๆลากขึ้นไปนะคะ ลากเป็นเส้นบางๆค่ะ ต่อไปพอเราลากแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ค่อยๆล่างลายไม้นะคะ แตะเบาๆนะ ห้ามกดแรงนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆลายไม้นะคะ เราก็ขีดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องฟิกว่าอืมต้องเท่ากันอะไรอย่างนี้ ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยค่ะ แตะเบาๆ ตอนนี้เราก็ได้ลายไม้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเบลจะใช้หัวแบนนะคะ เบอร์สี่สี่ค่ะ เราก็จะมาขีดเป็นขอบถังนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกรีดสองเส้นนะคะ ก็คือมีเส้นบนนะคะ ค่อยๆหมุนแป้นนะคะ จะเห็นว่าเวลาที่เบลบีบนะคะ เบลจะมือจะอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วเราก็หมุนแป้นอย่างเดียวค่ะ ต่อไปเบลจะใช้สีดำนะคะ หัวเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้ค่ะ เราจะมาจุดเหมือนกับเป็นตะปูนะคะ ระหว่างเป็นแผ่นไม้นะคะ จุดตรงกลางของแผ่นไม้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตุ๊กตานะคะ เราก็จะปักลงไปที่เค้กได้เลยค่ะ ตอนนี้เบลจะปักลงไปขาหนึ่งนะคะ แล้วก็เบลจะให้เขาชี้ขาขึ้นมานิดนึงค่ะ มีความเซ็กซี่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอียงหัวออกมานิดนึงค่ะ หันมาด้านหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีขาวค่ะ ตัวนี้เบลจะตัดปลายถุงนะคะ เราก็จะเอามาบีบเป็นฟองนะคะ ทีนี้เราก็บีบฟองให้ทั่วเลยค่ะ ฟองเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็บีบฟองให้เขามีความย้อยออกมาด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบฟองที่ตัวตุ๊กตานะคะ ไม่ให้เขาดูโป๊นะคะ ฟองเราก็อาจจะให้เขาย้อยลงมาที่พื้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเบลจะใช้สีฟ้าอ่อนค่ะ เราก็จะมาบีบแซมในฟองสีขาวๆนะคะ บีบสีฟ้าแซมไปนิดๆค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบลจะตกแต่งเขาด้วยน้ำตาลตุ๊กตาเป็ดนะคะ ตอนนี้นะคะเบลก็ซื้อมาจากร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งแบบสำเร็จรูปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นไอเดียแต่งเค้กตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปฝึกแต่งกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว